สอนดีเจก่อนครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นไปได้ครับอนาคต
อยากเห็น baby ทำอะไรที่วันเกิดแม็กครับ
สอนให้ได้น่าจะครับดีเจแม็ก เคยเห็นพี่แม็กแบบเวลา mix เพลง มี
อะไรนะครับ ดีเจพี่นัท
อ่า
ว้าว แล้วแม็กเป็น MC อย่างนี้ใช่ป่ะ อุ้ยไม่เซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ ทุกคนรู้แล้ว อย่าลงนะคลิปอ่ะ คุณเลยคุณเลย อันนี้เราหาไอเดียอยู่หาไอเดียอยู่ ครับ อยากเห็นอะไรนะครับ อยากเห็นแม็กร้องเพลง อยากเห็นพี่แม็กร้องเพลงคาราบาว อะไรนะครับ ร้องเพลงลูกทุ่ง เป็นแม่ยกปะล่ะ แน่ใจนะ ได้ ได้ เดี๋ยวรอดูแม็กลูกคอเลยนะ แม็กจะเอาพลัง
เออ แล้วเป็นแดนเซอร์เหรอครับ
หาเครื่อง
ได้ได้ พี่แม็กสอนด้วยนะ ได้
ว่าแม็กเต้นไม่เป็น เอาคลิปไหมไม่เอาคลิปเอายาแก้ปวด ปวดคอทำไมอ่ะ นวดให้ได้นะ นะนวดให้ได้นะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน นวดคอนะ ไม่ได้ มาถ่ายรูปกันนะครับถ่ายแม็กถ่ายซ้ายไปขวานะ โอเคปะ อ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปกันแต่ว่านัดมานั่งตรงนี้กัน